ลูกศิษย์มัน บริวารมันบอกว่า ส่งหลวงพ่อสดลงมายังปราบไม่สำเร็จมันถึงต้องลงมาปราบเอง
โอ้โห
ดูมันหน้าด้านสอนออกมาได้อะปราบมารหลวงพ่อสดนี่ลงมาภารกิจที่มันมอบให้คือลงมาปราบมารนะ
อืม
เพราะหลวงพ่อสดตายก่อนปราบไม่สำเร็จมันเลยต้องลงมาปราบเอง
ต้องลงมาเอง โอ้โห
แต่มันลืมไปว่าอีตอนมันลงมาน่ะ
ทำไมครับ
พุทธอิสระเกิดแล้วไง มันลงมาจากสวรรค์กูขึ้นมาจากนรก กูก็เลยขึ้นมาปราบมันเลยไงทุกวันนี้ไง ปราบสำเร็จไหม ไม่เหลือหรอก บอกตรงๆว่าไม่เหลือ ก็มาดูกันว่ามึงลงมาจากสวรรค์ปราบมารกับกูขึ้นมาจากนรกปราบมึงเนี่ยดูว่าใครจะรอด มึงปราบมารแต่กูปราบมึงเนี่ย ดูว่ามึงจะรอดไหม นี่คือคำคุยของมันไง เราก็ไม่กล้าไปบอกว่ามาจากสวรรค์เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมาที่เดียวกับมันแล้วซวย <laughs> เราก็เลยบอกว่ามาจากนรกแล้วกันอย่างนั้นกูมาจากนรกถ้ามึงมาจากสวรรค์ เพราะถ้าขืนมาจากที่เดียวกับมันเดี๋ยวติดเชื้อมา เชื้ออะไรเชื้อควายไงเชื้อโง่ เชื้อไม่มีสมอง เพราะงั้นหลวงพ่อสดท่านไม่ได้เป็นคนมักมากทะยานอยากได้ นะ ท่านเป็นคน ที่รู้ผิดรู้ถูกแยกแยะดีชั่วชัดเจนแต่ไอ้อัปรีเนี่ยมันทำให้ครูบาอาจารย์เสียหาย เนี่ยมันทำให้ครูบาอาจารย์เสียหาย แล้วก็ทำให้เสียชื่อเสียงลูกศิษย์ชั้นหลังๆก็เลวร้ายมากๆอยากได้ทะยานอยากเหมือนกับอุปชามันเลย มันสะสม ยศสะสมอำนาจสะสมเงินทอง เดี๋ยวนี้ก็ กลายเป็นที่ร่ำลือกันแล้วว่า พุทธอิสระ ล้ม สังฆราชรถเถื่อน แล้วก็อะไรตั้งสังฆราชธรรมยุทธ์หาว่ากูตั้งกูไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย <laughs> อะไรของมันพวกนี้ แต่เขาแค้นมากนะ พวก วัดปากน้ำพวกริ้วล้อไอ้กบฏผีบุญนี่มันแค้นพุทธอิสระมากเพราะทำให้ลูกพี่เขา พลาดหวังจากตำแหน่งธรรมกะสังฆราชไง เพราะพุทธอิสระคนเดียวเท่านั้น ช่างมันก็บอกแล้วว่ามึงลงมาจากสวรรค์ปราบมารกูก็ขึ้นมาจากนรกปราบมึงอ่ะ เอาเป็นว่าพวกของมึงกูจะปราบให้หมดแล้วกัน เท่านั้นแหละ